เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ยังไม่ได้เงินเลย
สวัสดีค่ะเราช่องเฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้เราจะไปเซเว่น
นะ
ไปทำอะไรคะ
ไปซื้อของครับผมมีอยู่100จะให้เลือกนะครับว่าจะซื้อขนมหรือว่าจะซื้อไข่มา ทำกับข้าวกินพรุ่งนี้นะครับเราต้องเลือกแล้วนะครับว่า
จะกินอะไร
เราเพราะว่าช่วงนี้แบบว่าไม่ค่อยดีเลยฝนตกขายของก็ไม่ดีครับเศรษฐกิจไม่ดีเลยนะแล้วให้เด็กๆไปเลือกที่เซเว่นนะครับว่าจะเอาขนมหรือจะเอาไข่กับข้าวมากินนะครับผม
ออมเล็ตอยากซื้ออะไรคะระหว่าง
อยากกินข้าวอ่ะ
ไปก่อนไปก่อนนะแม่
ไปก่อนก็ได้ไป
ไป
ซื้อข้าว
ไปค่ะ
ไป
หิว
เรามาเซเว่นนะคะนี่เจอเพื่อนด้วยเพื่อนในหมู่บ้านเรมไปไหมคะกินอะไรไหม
ไม่มีตังค์ครับ
ไม่มีตังค์มีอยู่100เดียวทั้งบ้านเหรอ
ครับผม
เฮ้ย เดี๋ยวไปถามเดี๋ยว
ไม่ได้มีร้อยเดียว
มี100เดียวจริงๆ
มีร้อยเดียวแล้วครับเพราะว่า
แล้วลูกจะกินอะไร
ขายรถไปแล้วไม่มีเงินแล้ว
ระหว่างข้าวสารกับไข่
ข้าวสาร
เอาข้าวสารเหรอข้าวสารไว้กินกับ
สองอันเดียวสองอันนี้
เอาเลยล่ะจะเอาอะไร
อะไร
ข้าวสารกับ อันนี้
กลับอะไร
ข้าวสารกับไข่จะเอาอะไรคะ
ข้าวสารขนมหรือตามใจชอบ
เออลูกเลือกลูกจะเอาอะไร
อันนี้เท่าไหร่นะ
เอาไข่
เอาไข่ แล้วปากลูกเป็นไรเนี่ย
ทำไมถึงเลือกเอาไข่อ่ะ
ออมเล็ตปากเป็นไร โอ้ช็อกโกแลตโถเราก็เป็นห่วง
ทำไมถึงเลือกเอาไข่อ่ะครับ
เอาไข่เฌอเบ็ทเอาอะไรคะ เอ็มดูลูกอยากกินไข่ตุ๋น
ก็เดี๋ยวซื้อไข่ไปทำเองไง
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวแม่อุ้นทำให้ โอ้ย ต้องเลือกแล้วนะลูกนะ
เอาจริงก็อยากกินขนม
ลูกก็เลือกเอา นางตังมาพอดีเห็นนางตังยัง นางตังซื้ออะไรเห็นไหมนางตังเขายังเลือกกินอะไรที่มีที่ประหยัดเลย แล้วเฌอเบ็ทจะกินอะไรระหว่างข้าวสารกับไข่
อะไรก็ได้
เอาอะไรคะ
เอ้า
อะไรเนี่ย
เหลือแต่ออดี้ มาทั้งกลุ่มเลยอะเด็
โอ้ งงเลยอ่ะ
ไม่ได้นัดกันนะ
เจอเพื่อนบ้าน
ไม่คือไม่ได้นัดกันเลย
พี่เพิ่งมาเหมือนกัน
เออซื้ออะไรคะลูก อ๋อเปิดกินข้าว ตังกินอะไรคะขนมปัง
เอาไปกินพรุ่งนี้
ไม่รู้ยี่ห้อนี้ถูกที่สุดแล้ว
โอ้ยดูดิที่บ้านมีตังค์อยู่100 บาททุกคน
14 บาท
14 บาทโอเคไหมแม่กินเป็นไหม
ปลากระป๋องในน้ำมะเขือเทศ
อร่อยจะตาย
เออตังเคยกินปลากระป๋องไหมคะจริงเหรอเอาจริงจริงเหรอเห็นไหมตังยังกินปลา
ชอบ
เอ้าป๊าป๊าก็เคยให้ลูกกิน
กระป๋องเลย ออมเล็ตไม่กล้ากิน
กินคู่กับข้าวเค็มๆอ่ะ
เฮ้ยนานมาแล้วนะ
ถามป๊าป๊าดิ
อ่ะแล้วสรุปลูกจะเอาอะไร
ไม่รู้
ปลา
เอาข้าวสารกับไข่เอาอะไรคะลูก
ฮะ
เอาข้าวสารกับไข่เอาอะไรคะ
ก็หนูอยากกินไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นเดี๋ยวทำให้
ไม่เอา
โอเคไหม
ไม่เอา
เอาเร็วๆ ไปหาพ่อเอ็มเร็วพ่อเอ็ม
จะเอาไข่ตุ๋น
ลูกอยากกินข้าว
ก็หาเลยเอาข้าว
แม่อูข้าวสารค่ะ
เอาข้าวสารอันน้อยไปกินแล้วกัน
ไว้ใส่บาตร
นี่ เอาไว้ใส่บาตรดีกว่านะ
ไว้ซื้อไข่ตุ๋นแล้วก็ไปเอาข้าวที่บ้านกินนะเอาไข่ตุ๋นมาไป
เอาไข่ตุ๋น
อ่ะเอาเลยอยากกินอะไร
ไม่เฌอเบ็ทไม่กินแล้วลูก
แล้วมันดึกแล้วใครเขากินกันนะ
ไม่กินแล้วเชอ
ขอทานหน่อย
พี่เฟอร์เขากินเขาเพราะว่าเขายังไม่กินข้าว อ่ะพ่อเอ็มอันนี้ลดเหลือ25 บาท
2 อัน 25 บาท
อู้คุ้มอยู่
ก็ไปกินได้พรุ่งนี้ไปกินข้าวเช้า
อันละ 13 บาท
ออมเล็ตต้มเองเป็นหรือเปล่าอันตราย
ไม่อยากกินอันนี้
ดูติดในบ้านไม่ได้พรุ่งนี้แม่เขาไม่อยู่ไง
อันนี้ให้น้อง แม่โอไปไหนอ่ะ
ถ้าต้มน้ำพรุ่งนี้แม่โอไปเรียนปะ
แม่โอไปเรียน
อะไรอ่ะ
เอารถอะไรเอาอะไร
เอารสอะไรคนละเฌอเบ็ทเอาสีเขียวพรุ่งนี้เช้าค่อยกิน
ถูก ไม่เผ็ดสุด
กินมาม่าทุกวันเลยนะ แม่อูไม่ค่อยว่างนะคะช่วงนี้ไปเรียนนะคะ ก็เลย
เรากำลังไปเรียน
ให้ทุกคนดูแลตัวเอง
ส่วนพ่อเอ็มก็
นอนหลับพักผ่อน
นอนหลับ ข้าวนี้ถูกอะแต่น่าจะไม่อร่อย
สรุป เอาอะไรคะทุกคน
เหลือเท่าไหร่อ่ะดูดิพรุ่งนี้เรา อะไรที่มันกินแล้วอยู่ท้องขนมปังสักอันไหมลองไปดูดิ
ขนมปังไหมแต่ว่าแม่ยังไม่อยากให้หนูกินนะลูกเพราะว่า
อะไรที่แบบว่าแม่โอไม่อยู่อ่ะ เอาไว้กินพรุ่งนี้ไง
มันอ้วนเดี๋ยวอ้วนเหมือนแม่ทำไงลูกอย่ากินเยอะ เนี่ยเอาไหมขนมปัง
เอา
นี่อันนี้กินได้เลยไม่ต้องใส่
ไม่เอา
อะไรเลย
หนูจะเอาใส่นูเทลล่า
นิวเทลล่าไม่ซื้อค่ะ
โหแพงกว่าเดิมอีก
ไม่ใส่นูเทลล่า กินแค่นี้
เนี่ยกินแค่ขนมปังไปเลยเนี่ย
มาม่าหนูอยากกินแค่ขนมปังนี้
ไม่ได้
มาม่าไม่เอา
หนูก็กินที่มันมีไส้ไปด้วยสิลูก
เนี่ยดิเนี่ยจะไปเอารถเลย
เออหยอกหยอกเขานะคะว่า มีตังค์อยู่100 เดียวให้เขาเลือกเอาว่าเขาจะซื้ออะไรระหว่างข้าวสารกับไข่นะคะ ออมเล็ตเขาก็ยังมีความลังเลอยู่นะคะไม่อยาก
ไม่ลองไหม
ถ้าเป็นใครให้เอาขนมปัง
เอาอันนี้
ได้แบบนี้
ไป
ลองไหมอ่ะแต่มันมีผักนิดนึงนะอยู่ได้ไหมล่ะ เนี่ยลดราคาด้วย
เอานี่เหรอ
กินได้
ไม่เอาพ่อเอ็ม
มันลดราคา
ป๊าป๊าเนี่ย
ทำไม่เป็นน่ะ
ป๊าป๊าเนี่ย
ทำเป็น เอาไว้แล้วคน
ไม่ลูกจะกินเหรอ
คิดเหมือนน้องไง
ป้าจะกินเหรอ
เดี๋ยวทำให้ลูกกินก็
เดี๋ยวป้าทำให้กินพรุ่งนี้
โอ้พิซซ่าจิ๋ว
เอาอะไรคะสรุป
เอาพิซซ่าจิ๋ว
อันนี้เอาหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยพิซซ่าจิ๋วมื้อหนึ่งกินคนละชิ้น
หมูหยอง
เกินร้อยหรือเปล่า
อ่ะ เกิน100หรือเปล่า
29
งบ100 เดียวเองนะลูก
วันนี้เราได้แต่อาหารแห้งนะครับเพราะว่าเงินไม่มีนะครับ ยังเหลืออยู่ได้เยอะเลยอันนี้22อันนี้เนี่ยถูกมาก
เท่าไหร่พ่อเอ็ม100 เดียวครบไหม
อันนี้คู่หนึ่งเท่าไหร่เหลืออีกตั้ง 50
อันนี้แม่อูเนี่ย
อันนี้25 บาท
แม่อูเนี่ย 14เองแมว
เหลืออีกตั้ง 50
แม่อูตอนแรกหนูมองผ่านๆหนูว่าขนมแมวเลียจริงๆมันเป็น
เลียเหรอ
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อเนย
เนย
เอาเหลือ50 เอาอะไรประทังชีวิตต่อพรุ่งนี้
ถั่ว อ่ะนี่ให้ดีเอานี่เนี่ย27 บาท
แต่ว่าในตู้เรามีนมแล้ว
นี่อันนี้คนละชิ้นเนี่ย
ไม่ว่าในตู้เรามีนมแล้ว
อ่ะเขาจะเอาอันนี้
เอาหยิบมาเลย
เนี่ยคนละชิ้นเนี่ย
ไม่
14เอง
เอาน้องกินหรือเปล่าน้องถ้าน้องไม่กินก็
ไม่เอาน้องเชเบต
ถ้าแบบเอานั้นเลยเหรอ
ไม่เอา
ไม่กินโหไม่อันนั้นกินไป
อันนี้เยอะไปนี่เยอะไป อันนี้เยอะไปลูกไม่เอา
กินได้เยอะนะ
อันนี้มันเยอะไปนะ
เอาไงกินไหม
เร็ว
ไม่กิน
เฌอเบ็ทไปหยิบขนมปังมาหนึ่งพี่เอาเลยได้แล้วอันเดียวพอ butter cake อะ น้องไม่เอาลูก
เออเร็วๆค่ะ
เฌอเบ็ทเอาไหน
ถ้าอันเนี้ยแบ่งกันคนละช็อปหนึ่งชิ้นก็ได้
เอออันนี้ก็คนละชิ้นก็ได้
เอามาเถอะ
ลูกเอาอันไหนออมเล็ต
แบ่งกันกินเอา
อันนี้ก็ได้เนี่ย
นี้หนูเอาวันนี้
แล้วน้องเฌอเบ็ทเอาอะไรคะลูกกินหมูหยองนะ
พี่เอาเลย เออหมูหยองก็ได้
โอเค แต่วันนี้
ไอ้หนูเอาหมูหยองก็ได้หนูเอาหมูหยอง
แม่กินนะพรุ่งนี้เช้าค่อยกินมาม่าโอเค
งั้นพี่เอาอันนี้ก็ได้
นี่ยังเหลืออยู่ในได้น้ำหวานนี่คนละขวดไปให้รางวัลหน่อย
ไหม ไปเอาน้ำหวานคนละขวดไป
เย้
ไป
พ่อเอ็มเป็นคนจ่ายนะคะ
น่าจะเหลือนะครับ
โอ้เราเก็บเงินได้ดี
พรุ่งนี้แม่โอไม่อยู่นะครับส่วนพ่อเอ็มคืนนี้จะทำงานแล้วน่าจะนอนเช้านะครับ
โอเคพ่อเอ็มต้องมาต้มโจ๊กให้ลูกกินด้วยนะ
เดี๋ยวให้เขาต้มมาม่าเองก่อนเขาต้มมาม่าเองได้
เขาต้มมาม่าเองเป็น
แต่โจ๊กนี่ต้องระวัง
ใช่
ไอ้นี่ไง2 ขวด 30โออิชิ
พอดีไหมพ่อเอ็ม
ดีดีดี
กี่รสอะรสอะไรอะ
ได้คู่หนึ่งได้คู่หนึ่ง
ระวังระวังค่ะ
รสอะไรอะ
เนี่ยพ่อว่าน่าจะพอดีนะ
องุ่นไงลูก
ไหน
ไม่รู้
ทุกรสชาติแจมแจมแจมเอาเลียนแบบกันอีกแล้วไป
ไปไป
ก็ลูกหยิบมาก่อน
ไม่เป็นไร
ลุ้นนะว่าพอไหมแม่โอเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าพอไหมเอาเลยต่อ
ไม่เป็นไรค่ะ ไปลุ้นกันถ้าเกินต้องเอาอะไรหนึ่งอย่างออกนะโอเคไหม
กี่บาทแป๊บนึง
30 บาทไงลูก ถ้าไม่พอก็ยืมตังค์แม่เหมยกับพ่อตองแล้วกันเนาะ
เฮ้ยพอคนว่าพอ
เอาทองไปจำด้วยนะ ขโมยทองพ่อตองดีกว่าถ้าไม่ตังค์ไม่พอขอตังค์ขอทองพ่อตองจำนำได้
อ่ะมาลุ้นกันมาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ลุ้นกัน
มาลุ้นกัน
เท่าไหร่เนาะดูนี่นะคะคน100ของเราจะพอไหมพ่อเอ็ม
ลุ้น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 
78 94
รอดูหลังรถนะ
ถ้าไม่ลดพ่อเอ็มจะทำไง
ยืมคนอื่น
โอ้ย99 บาทพอดีเลย
ครับผมออ member
เอาเอ็มสแตมค่ะ โอเค
เดินไปรอข้างนอก
วันนี้เราก็ประสบความสำเร็จนะคะทุกคน ออมเล็ตรับเงินทอนด้วยค่ะ
มื้อเช้าถ้าตื่นไวเดี๋ยวแม่อุทำต้มให้
ของเฌอเบ็ทนะถ้าเฌอเบ็ทตื่นไว
แต่ว่าหนูอยากกินขนมปัง
แล้วก็เดี๋ยวมีโจ๊กอีกแล้วก็มีขนมปัง
อยากกินขนมปังด้วย
นี่แล้วก็มีนี่นะพรุ่งนี้ต้องอยู่กันให้ได้นะ
โอเคไหม โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง
วันนี้นะ
SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ
วันนี้เขาไ
บ๊ายบายค่ะ
อ้อมแต่อยากรู้แม่โอ
ม่ได้ขนมนะ
ไปเรียนทำไมอ่ะ
วันนี้เขาไม่ได้ขนมนะครับ
วันนี้เขาไม่ได้ขนมนะเขายอมแพ้
อยากได้ขนมสัก5 บาท
ไม่พอตังค์หมดแล้ว
ไม่มีมีบาทเดียว งบ100ไงลูก
ได้มาม่าที่ชอบได้น้ำที่ชอบแล้วยังไม่พอใจ
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอ้าน้าแต่มาอีก